ค่อยๆแกะลูก โอเคมาแกะเสร็จ
ใส่กลิป
พร้อมประกอบยัง
พร้อมแล้ว
เราจะเริ่มประกอบ
ตาย
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาอยู่กับช่อง
Pailin and Paytai
Pailin and Paytai Family Channel
Family Channel
โอ้วันนี้เราจะมาทำอะไร
วันนี้เราจะมาประกอบกล่อง
มาประกอบกล่อง
อันนี้กล่องสุ่มเหรอใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันเป็น
ไม่ใช่เหรอ
เป็นกล่อง
กล่องเอาไว้วางโชว์
อ๋อ
เอาไว้วางโชว์พวก arttoy
มันคือตู้โชว์ใช่ไหม
ใช่นี่ยิ่ง arttoy เรามีเยอะอยู่
เราจะมารีวิวตู้โชว์ให้ดูว่าเราเนี่ยของเราตอนเนี้ย
ล้นตู้ไปแล้ว
เห็นไหมของเราตอนเนี้ย
ล้นตู้แล้ว
แน่นไปหมดแล้วนี่ตู้โชว์เราเต็มไปหมดแล้ว
แน่นปึกเลย
จริงๆมันเป็นตู้เอาไว้ใส่หนังสือพ่อนะแต่ตอนนี้มันโดน arttoy ยึดไปแล้ว มันเริ่มแน่นแล้วทีนี้เราก็เลยสั่ง ตู้โชว์อะคริลิกเนอะมาจากในออนไลน์นะ แยกไม้มาก่อน เอาไม้ออกมาก่อน
แยกไม้
เอาไม้ออก
เอาไม้มาก่อน
อันนี้เป็นฐานเลย
มีไหมแยกไม้ออกมา
แยกไม้มาไว้ด้วยกัน เอาไม้มาไว้ตรงนี้
เพราะว่าตัวโชว์ตัวเนี้ยมันจะเป็นทั้งหมด2ชั้น
ใช่
2 ชั้น
มี 20ชั้น
แล้วก็ในแต่ละชั้นก็จะมีบันไดอีก3ขั้นใช่ไหมหนึ่งกล่องเนี่ยวางได้เยอะเลย งั้นแยกไม้ออกมาโอเคครับ ส่วนพวกนี้จะเป็นแผ่นอะไรแผ่นอะคริลิก ใสใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ย เขาติดฟิล์มมาก่อนเพื่อกันรอยเนอะเดี๋ยวเราต้องมาแกะฟิล์มออกให้มันใส
จริงๆมันใส
งั้นเริ่มจากง่ายๆก่อนเลยมั้ยนี่ เด็กๆแกะช่วยกันแกะฟิล์มแกะได้ไหมลองดู
ถ้าแกะไม่ได้ให้พี่นะ
แกะฟิล์ม ให้อะคริลิกมันใสกัน ได้ไหม แล้วก็
เราเห็นฟิล์มแล้ว
พ่อจะแกะให้ดู มันแกะยาก แต่ว่า ค่อยๆแกะนะ นี่เด็กๆดูหน่อย ได้ไหม
มันติดฟิล์มสองชั้นเหรอ
มีสองด้านแกะด้านนี้เสร็จก็ต้องมาแกะด้านนี้ เขาติดฟิล์มกันเอาไว้ไม่ให้อะคริลิกเป็นรอยตอนขนส่งมา
มัน
นี่ออกแล้วหนึ่งด้านเหลืออีกด้านหนึ่งนี่
พ่อใส่ยังอ่ะ ก็ของนายแกะไม่ได้
ได้ไหม
มันเป็นรอยแกะ
มาพี่ช่วยไหมพี่ช่วย
มันแกะอันนี้ก็ได้
โอ้พี่ลินเก่ง ค่อยๆแกะ
นี่ไงให้แกะได้แล้ว
อีกด้านหนึ่งด้วยนะคะ
นี่ เออมี
พอแกะด้านหนึ่งแล้วอีกแกะก็ไปแกะอีกด้านหนึ่งนะคะ
นี่เห็นไหมพอแกะสองด้านนะเห็นไหมอีกด้านหนึ่ง นี่นะพอแกะสองด้านปุ๊บมันจะใส่ให้น้องชายแกะอันนี้
พ่อขอแกะอันนั้นได้ไหมอ่ะ
โอเคพอแกะเสร็จเป็นไงไหนโชว์ให้ดู
ใส่กลิป
ใส่ปิ๊งไหมไหนโชว์หน่อยครับ
ใส่ไหม เออใส่กิฟเลยเนี่ยตอนนี้จะเป็น
โอเค เดี๋ยวช่วงนี้ให้เด็กๆแกะกันไปก่อนนะเดี๋ยวแกะเสร็จแล้วเราจะ
จ้ะ
มาดูกันอีกที
ตอนนี้เราก็แกะเสร็จมาเป็นเรียบร้อยแล้ว
ก็แกะ เสร็จ
ไหนดูซินี่ใช่ไหม อะคริลิกแผ่นขุ่นๆเมื่อกี้เนอะเราแกะฟิล์มออกทั้งหมด
คุณแบบคุณมาก
ขุ่นเลยแกะออกแค่สองด้านปุ๊บทีนี้ใส่ครบทุกอันแล้ว
ใส่ปิ้งเลย
นี่เรามาเช็คอุปกรณ์ซิว่ามีกี่แผ่นอันนี้เป็นอะไรเป็นหน้าบานประตูใช่ไหม่
ใช มีทั้งหมด2อัน
มีกี่อันครับ
2อันนี่ 2
สองอัน
อันนี้เหรออันนี้และอันนี้ล่ะอันนี้จะเป็นด้าน
อัน
หลัง
หน้ากับด้านหลังด้านหลังเนอะด้านหลังของตู้โชว์มีกี่แผ่น
อันนี้ มีสองอัน
สองอันแล้วก็ด้านข้าง
นี่ เพิ่มมาอีก
ตู้โชว์ มีกี่อัน
สี่อัน
สี่อันแล้วก็
นี่
ภายในตู้โชว์ก็จะมีขั้นบันไดนะ
อันนี้ก็
เนี่ยพวกนี้จะเป็นแผ่นอะคริลิกขั้นบันได
พร้อมประกอบยัง
พร้อมแล้ว
เราจะเริ่มจากขั้นบันไดก่อน นี่นะดูพ่อนะ นี่นะมันต้องเนี่ยเอาเข้าก่อนด้านหนึ่ง อย่างนี้แล้วกดเข้าไป นี่โอ้ต้องใช้แรงเยอะหน่อย
ต้องใช้แรงผู้ใหญ่หรือเปล่า
ต้องใช้แรงผู้ใหญ่หน่อย
เดี๋ยวหนูขอ
ต้องใช้แรงเพราะว่ามันค่อนข้างแน่น
ผมแน่
เนี่ยขนาดพ่อกดไม่ค่อยเข้าเลย เริ่มจากขั้นแรกก่อนเลย
หนูมีวิธี
เฮ้ยเดี๋ยวแตกพี่เลน หนึ่งอันนี้เราก็จะค่อยๆใส่เข้าไปทีละขั้นนะ
พ่อหน่อยเหรอน่าใส่ อยากใส่
เดี๋ยวเราปล่อยให้เด็กๆประกอบกันนะคะ เดี๋ยวขั้นบันไดเสร็จแล้วเราจะมาดูกันว่าหน้าตาเป็นแบบไหน
อ่า
เสร็จแล้วค่ะ โอ้ยเจ็บมือ
ใช่ไหมมันแข็งประกอบยากอยู่นะนี่คือขั้นบันไดในหนึ่งช่องก็จะใส่อันนี้เข้าไปในตู้เนอะวางได้อีก3ขั้นของแต่ละช่องอันนี้เสร็จแล้วต่อไป ก็จะเป็นการ
ประกอบแผ่น
ประกอบ ตัวตู้
ตัวตู้
ตัวตุ่นไม่ใช่
ตัวตุ่นอะไรหรอ
ต่อไปก็จะเป็นการประกอบตัวตู้ทีนี้เรา
อันนี้ส่วนด้านบนเพราะมีไฟ
ไหน นี่เป็นไฟรู้นี่เห็นไหมใช่ไหมด้านบนมีไฟ
ไฟ มีไฟสองแผ่นใช่ไหมโอ้นี่ไง
ไหนอันไหนมีไฟอันนี้มีไหม อันนี้ก็มีไฟ
มันก็
แต่ว่าอันนี้ก็เป็น
บน กลางล่าง
เพราะฉะนั้นนี้เป็นพื้นใช่ไหม
เพราะพื้นไม่มีไฟ
เป็นพื้นตู้เนอะไม่มีไฟ
ได้ งั้นเอาพื้นตู้มาก่อน
เก่งมาก
เราต้องใส่พื้นตู้ก่อน
อุ้ย
<laughs> อุ้ย
อุ้ย
พี่ลี
นะ โอ้ย หน้าหมูเลยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยตาย
มาวันนี้จะเสร็จไหม
มา ประกอบต่อแล้ว
โอเค ด้านนี้ก็จะเป็นรูใช่ไหมอันนี้จะเป็นหน้าตู้เพราะว่าไว้ใส่บานประตูเปิดเข้าเปิดออกได้
ปะโกกกาโกกกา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 โกก
แล้วใส่ช่องนี้ก่อนเลย โอเค
เนี่ยเอาไว้เปิดแบบเนี้ยปะโกปะโก
เปิดไป เพทายประกอบด้านข้าง ตู้
แต่ตรงนี้
เช้าตรู่
ลงแน่นยัง
ค่ะ
หลังคาถูกต้อง
เอาหลังคาก่อนเหรอ
ด้านไหนเอาไฟขึ้นด้านนี้ไหม
ไม่
ไม่ใช่
เอาไฟต้องส่องลงไฟส่องเข้าด้านหน้าหรือด้านหลังด้านนี้ ก่อนนะนี่เห็นไหม อันนี้จะเป็นแผ่นรูที่ต่อไฟต้องใช้อีกแผ่นหนึ่งอันนี้จะเป็นแผ่นบนสุด อันนี้มันจะมีแผ่นตัวไฟเข้าและไฟออกที่จ่ายขึ้นไปด้านบน
ทำไมไม่ ให้ ไฟมันอยู่ข้างล่างบ้างล่ะ
อ๋อแบบนี้นี่เอง
ทำไมไม่ให้ไฟมันอยู่ข้างล่างอ่ะ
ก็ตู้เขาดีไซน์มาเป็นแบบนี้ครับ
โอเค
ทาดา
เสร็จแล้วหนึ่งชั้นชั้นแรก โอเค
ชั้นที่สองเดี๋ยว
ประกอบชั้นต่อไป
ได้แล้ว
ด้านข้าง
เล่นเดี๋ยวเราประกอบ ให้พี่ประกอบด้วย
คนละฝั่งครับคนละฝั่ง ร่วมด้วยช่วยกันจะได้เสร็จเร็ว
ๆเสร็จแล้ว
ๆโอเคแล้วก็แผ่นสุดท้าย
ตามด้วยแผ่นหลังคา
แผ่นหลังคาตู้ใช่ แผ่นบนจะมีไฟรูเดียวใช่ไหมพ่อ
รูเดียวจ่าย
โอเค
รอเป็นตัว รับจ่ายไฟมาจากด้านล่างอีกที โอเค
เสร็จแล้วครับ
สองชั้นตู้สองชั้นแล้วเสร็จแล้วตอนนี้ เนอะตัวกล่องเสร็จเรียบร้อยเหลือติดหน้าบาน
นี่
เด็กๆใช้หน้าบานเลย ดูมันจะมีนี่เขาเห็นไหมมันจะมีเขี้ยวเห็นไหม ใส่เขี้ยวไปก่อนข้างนึง ชึบ แล้วก็
อีกอัน
เขี้ยวจากอีกด้านหนึ่งก็ต้องใช้แรงนิดนึง อย่างที่เห็นไหมใส่เขี้ยวเข้าไปก่อน ใส่เขี้ยวไปก่อนข้างนึง แล้วข้างบน
พ่อมันจะหักไหมอ่ะ
เขี้ยวอยู่ด้านบน ใส่เข้าไปในเขี้ยวนิดนึงปึ๊บ
ไว้พ่อหนีบมือ
เอ้ยระวังนิ้วระวังนิ้ว ระวังนิ้ว อันนี้ มันจะมีเขี้ยวนิดนึง
ต้องค่อยๆงออย่าให้ฟิล์มแตกเด็ดขาดเลยนะ
กึ๊บโอเค
ได้
ไหนเราเปิดปิดดูซิเด็กๆ
อันสุดท้ายบันได
อ่ะ ไพลีเช็คข้างบนสิไทยเช็คข้างล่างสิ เอาต่อไป
บันได
ใส่ไฟ
ใส่ไฟก่อน
ใส่สายไฟ
ทำไมไม่ใส่บันไดก่อน
นี่ เด็กๆดูนี่ ไฟไฟแกะสายไฟออกมา
ได้แล้ว
โอเค ต่อไฟเห็นไหมมันจะมีช่องต่อไฟใช่ไหมเด็กๆนี่ สายเนี่ยเป็นสายไฟหลัก ที่เพทายถือเนี่ยเป็นสายไฟหลัก
พ่องู
เอ้ย
ไปไทยส่งสายไฟให้พ่อครับ
สายไฟหลัก นี่สายไฟหลักนี่เห็นไหมสายไฟหลัก
พ่ออยากเสียบเอง
ได้เดี๋ยวให้เสียบอันนี้เสียบเข้ากับอะไร อันนี้เสียบเข้ากับอะไรรู้ไหม
เสียบเข้ากับที่ชาร์จเจอร์
เป็นสาย USB ใช่ไหมส่วนตัวนี้เป็นตัวจ่ายไฟเข้าไปในตู้เราเพทายเสียบเลยเสียบช่อง
อันนี้เสียบด้านบน อันนี้เสียบด้านบนอันนี้
เสียบช่องนี้โอเค เสียบเลยนี้เป็นตัวจ่ายไฟหลักเข้าไปและตัวนี้เป็นตัวเชื่อมไฟจากตรงกลางขึ้นไปสู่ข้างบนอีกทีหนึ่ง
อนุญาตนะคะ
เรียบร้อยโอเค เสร็จแล้วเหลืออะไรสุดท้าย
สุดท้ายบันได
ไปแตม
พ่อใส่ด้านบนนะ
ประตูด้านล่างเปิดยากแฮะ
เราต้องหุบท้อง
สำเร็จ เสร็จ 100% เรียบร้อยนี่ครับตู้โชว์ ของเล่น arttoy ของเราเนอะ2ชั้นเนอะชั้นหนึ่ง มี3ขั้นเลยเนี่ยมาใส่ดีแล้วมีไฟทุกชั้นเลย สวยมากเลยทีนี้เราจะไปลองเสียบไฟ ใช้งานดู
USB
ไฟติดไหมโอเคป่ะ
ตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จไปที่เรียบร้อย
ไหนเรามาดูตู้หน่อยสินี่ใช่ไหม3ชั้นอันนี้คือตู้ที่แรก ที่เราประกอบเสร็จกันไปก่อนหน้านี้เนอะนี่เห็นไหมมีไฟ
นี่ใส่ไฟ
ติดเรียบร้อยสวยงามโอเคนี่เรามาเช็คว่าเราประกอบถูกไหมมีไฟไหมพี่ลินเสียบปลั๊กเลยค่ะ โอเคเสียบเข้าไปในช่อง USB โอเค น้องชายกดเปิด มาแล้วโอเค สำเร็จไหม
สำเร็จ
ชอบไหม ชอบไหม
ปิดไฟแล้ว
ดีใจ ดีใจไหมไหนลองเปิดใหม่สิ
ไฟดับเอ๊ะ
โอเคทีนี้เราก็ได้ตู้โชว์เพิ่มอีกหนึ่ง
แบะ
เซตเนอะทีนี้ใส่ได้อีก2คอลเลกชันเลยเนอะใช่ไหมเดี๋ยว
แอะ
ให้ Pailin กับเพทายคนละคอลเลกชันเลยโอเคทีนี้เรามาลาเพื่อน
แบะ วันนี้เรา มีเพียงเท่านี้
นะคะ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe
และ
กด
กดกระดิ่ง
กระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปของเรา
โอเควันนี้ mission complete
แต่อย่ากด dislike มานะ
โอเค โอเค mission complete เรียบร้อยเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบาย นี่พ่อ โอเค สวยมาก